สวัสดีครับ ผมชิษณุ อัมพรายน์นะครับ ก็เป็นผู้นำเสนอบทความเรื่องการประเมินความคิดเห็นของนักศึกษาต่อการจัด กิจกรรมของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ ก็เป็นการนำเสนอบทความ ในการประชุมวิศวศึกษาครั้งที่ 19 นะครับ โดยมีผมนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์สุรพันธ์สันติยานนท์นะครับ เป็นผู้วิจัยนะครับ ก็มาเริ่มที่ อันดับแรกนะครับ ก็คือที่มาของการวิจัยนี้ก็คือว่าจริงๆ ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมนักศึกษาทุกประเภทนะครับ ทั้ง hard skill soft skill เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนได้เป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีนะครับจำนวน 4 กิจกรรม แต่ไม่ได้หมายความว่าจัดแค่ 4 นะครับ แต่ว่าจัดจนได้แนวทางปฏิบัติที่ดี 4 กิจกรรมนะครับ แต่ว่า จากการระบาดของโรคโควิด -19 นะครับโควิด -19 รวมถึงพอมีโควิด ก็เกิดการเรียนการสอนที่ใช้ระบบออนไลน์นะครับมามากขึ้นนะฮะแล้วก็ยังมีกฎหมายในเรื่องเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลต่างๆนะครับ เช่นจากอวหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็เลยส่งผลให้นะครับพฤติกรรมการเรียนและการทำกิจกรรมของนักศึกษาเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในการวิจัยเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ ไปในเชิงลึกมากนะครับ แต่ว่ามีวัตถุประสงค์หลักก็คือจะทำการประเมินความคิดเห็นนะครับของนักศึกษานะครับ ต่อการจัดกิจกรรมนะครับ ก็คือ เรียกว่าเป็นความปกติรูปแบบใหม่นะครับ เพื่อจะได้เป็นฐานข้อมูลที่สำคัญต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่มาของการวิจัยนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูก่อนว่าจากที่ผ่านมาเนี่ยคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ยที่บอกว่ามีแนวทางปฏิบัติที่ดี 4 กิจกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะลงไปสู่ที่ความเห็นนะครับ ก็จากที่ผ่านมาเนี่ยที่ได้แนวปฏิบัติที่ดีนะครับ 4 กิจกรรมก็คือเราจะมีโครงการจิตอาสานะครับ ตามกลุ่มความเชี่ยวชาญ ก็คือเราจะมีคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะครับ แล้วก็เอา ความเชี่ยวชาญเนี่ยของอาจารย์เนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็เอาไปสู่การทำกิจกรรม ซึ่งจิตอาสาที่เราทำได้เนี่ยเราจะใช้คำว่า safety to school นะครับ ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการอย่างเงี้ยมาต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง หลักของการจัดกิจกรรมนี้นะครับ จะต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นการสนับสนุนงบประมาณนะครับ มีเรื่องระยะเวลาที่จัดไม่ควรเกิน 7 วันต่อ 1 โครงการ คนอยู่ประมาณ 30-40 คนนะครับ แล้วก็ ตัวคณะหรือตัว มหาลัยเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการ สนับสนุนเรื่องความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็เรื่องแรงของเด็กนะครับมันก็จะเป็นตัวอย่างโครงการ Safety to School ที่เรามีเครือข่ายนะครับร่วมกับมูลนิธิอาชีวเวชศาสตร์ไทยนะครับหรือเครือข่ายด้านความปลอดภัยนะครับก็ พอร่วมเป็นเครือข่ายเนี่ยเราก็สามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็ตามภาพที่เห็นนะครับตั้งแต่ปี 2559 นะครับเราจะเอาไปก็เรียกว่า ไปจิตอาสาที่โรงเรียนเน้นไปที่โรงเรียนเป็นหลักแล้วก็เน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ไปที่นาดีนะครับไป ปรับปรุงอาคารเรียนนะครับระบบไฟฟ้านะครับปี 59 นะครับปี 60 เนี่ยเราไปที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับก็ไปทำตัวเขาเรียกว่าก๊อกน้ำนะครับที่ล้างหน้าให้กับน้องๆนะครับจะเห็นว่าทั้ง2กิจกรรมเนี่ยทั้ง2ช่วงเนี่ยจะ พอเราสร้างเป็นเครือข่ายนะครับเราไม่ได้ไปแค่สร้างอย่างเดียวเรายังมีในเรื่องของการไปทำกิจกรรมกับชุมชนแล้วก็นักเรียนนะครับร่วมด้วยนะครับก็จะเห็นภาพมีความคึกคักแล้วก็จนมาปี 61 เนี่ยนะครับก็ไป Safety to School ที่ พนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอันนี้เราก็ไปทำพวกสนามเด็กเล่นลานกีฬาให้กับเด็กๆนะครับก็จะมีกิจกรรมร่วมกับชุมชนแล้วก็นักเรียนเช่นกันนะครับแล้วก็เจอโควิดเข้าไปนะครับก็กลับมาจัดอีกทีปี 65 นะครับก็ไปที่โป่งเก้งวังม่วงสระบุรีนะครับก็ไปสร้างตัวเวทีขนาดเล็กนะครับมาไว้ให้นักเรียนได้ทำการ ใช้ทำกิจกรรมกันนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่1นะครับที่เรา เป็นสิ่งที่เป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีนะครับกิจกรรมที่2เนี่ยก็คือการกิจกรรมต้อนรับน้องใหม่นะครับก็คือพอน้องใหม่เข้ามาเนี่ย ที่ผ่านมาเราก็จะ ให้รุ่นพี่เนี่ย ปกติรุ่นพี่ก็จะดูแลมีกิจกรรมเป็นเชียร์เป็นประชุมเชียร์ลักษณะนี้นะครับแต่ว่าเราก็มาปรับใหม่นะครับว่า ให้มีความเหมาะสมนะครับก็คือ1กำหนดระยะเวลาเนี่ยเต็มที่เลยเนี่ยประมาณไม่เกิน2เดือนแต่จริงๆเนี่ยประมาณเดือนเดียวนะครับแล้วก็เน้นก็คือให้นักศึกษาเข้าร่วมแบบไม่บังคับนะครับแล้วก็ต้องมีการทำกิจกรรมที่เรียกว่าละลายพฤติกรรมคือเด็กรวมเข้ามาปุ๊บเราจะเอาวิทยากรนะครับที่เป็นเชิงกระบวนการมาละลายพฤติกรรมหรือ ice breaking ให้กับเด็กๆก่อนแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆนะครับตามรูปแบบที่อาจจะเสนอไปในแต่ละปีแต่ทุกกิจกรรมก็ต้องเปิดเผยได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพ ของกิจกรรมที่จัดนะครับโดยมีรูปแบบหนึ่งที่เราได้แนวทางปฏิบัติที่ดีคือเราสามารถไปจัดกิจกรรมร่วมกับคณะอื่นๆนะครับของม.ศรีปทุมเนี่ยมี12 คณะกับอีก1วิทยาลัยนะครับเราไปจัดร่วมกับคณะต่างๆเนี่ยนอกจากเด็กจะรู้จักกันเองแล้วเด็กก็ยังไปรู้จักเพื่อนต่างคณะได้เห็นแนวทางการจัดกิจกรรมที่ต่างกันนะครับแต่ว่าก็สร้างสรรค์นะครับ ส่วนโครงการที่3นะครับที่เป็นแนวทางปฏิบัติก็คือการประชุมนักศึกษานะครับก็ใน ในคณะวิศวะเนี่ยนะครับ ในรูปแบบของกิจกรรมที่เป็นปัจฉิมนิเทศปฐมนิเทศ หรือที่เป็นการประชุมนักศึกษาต่างๆเนี่ยเราจะรวมกัน แพ็คมาให้เป็นการเป็นโครงการเดียวเรียกว่าการประชุมนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์เป็นประจำปีการศึกษานะครับแล้วเราก็จะปรับรูปแบบก็คือว่าพอจัดเป็นปีละครั้งเนี่ยแล้วให้นักศึกษาทุกทั้ง4ปีเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้เลยนะครับแล้วก็โดยองค์ประกอบหรือรายละเอียดของการประชุมเนี่ยจะเน้นหลายๆด้านนะครับทั้งเป็นเรื่องแจ้งจากคณะนะครับศิษย์นักศึกษาปัจจุบันที่มีผลงานดีๆก็เอามาโชว์กับเพื่อนๆมีศิษย์เก่าเข้ามาร่วมเล่าเรื่องนะครับหรืออาจจะเชิญหน่วยงานทางด้านวิศวกรรมเข้ามาให้ความรู้นะครับแล้วก็สิ่งที่คณะจะต้องแจ้งนะครับนี่ก็คือเป็นรูปแบบหลักๆก็จัดเป็นปีการศึกษาละ1ครั้งนะครับเพื่อให้นักศึกษามีความเขาเรียกว่า ตั้งใจนะครับแล้วก็มีความ อยากที่จะเข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้แล้วก็การจัดเนี่ยก็ไม่ควรเกิน3ชั่วโมงนะครับระบบการเช็คชื่อต่างๆก็ใช้ QR code ไปเพื่อความสะดวกและก็รวดเร็วนะครับซึ่งก็เรียกว่าก็ได้รับ ผลตอบรับที่ดีนะครับแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายที่เราเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีก็คือเรียกว่าโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเป็นไปออกนอกสถานที่เยอะนะครับแล้วก็ไปกิจกรรมสันทนาการนะครับแต่ทีนี้ด้วยความที่เป็นผู้นำแล้วเนี่ยเราก็เลยปรับใหม่มานะครับว่าเราจะใช้เรื่องของ Design Thinking เนี่ยมาเป็นกรอบของการทำกิจกรรมนะครับแล้วมีวิทยากรเนี่ยมาอบรมแต่ว่าเราจะเอา Design Thinking ไปใช้มุมใดในแต่ละปีก็ว่ากันนะครับแล้วก็การดำเนินการเนี่ยก็เปลี่ยนจากการออกจากต่างจังหวัดก็มาเป็นลักษณะการเวิร์กช็อปภายในมหาวิทยาลัยนะครับใช้เวลา2วันไม่มีการค้างคืนนะครับก็เป็นเรื่องของการเรียกว่าจัดสรรงบประมาณที่เหมาะสมด้วยนะครับเพราะว่าถ้าการไปต่างจังหวัดเนี่ยจำนวนคนแล้วก็งบประมาณที่ใช้จะค่อนข้างสูงนะครับพอมาจัดข้างในเนี่ยเราก็เพิ่มจำนวนคนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับแล้วก็ ปรับนะครับกลุ่มนักศึกษาเนี่ยให้เป็นชื่อเท่ๆอะไรเงี้ยนะครับเป็นแบบ New Generation นะครับ Engineer อะไรลักษณะนี้นะครับเพื่อให้ ไม่เรียกไม่เชิงว่าคนนี้เป็นผู้นำหรือผู้ตามนะครับแต่ว่าให้เห็นว่าเป็นภาพของความสำคัญเท่าๆกันเป็น New Gen แต่ว่าทุกคนมีก็เรียกว่าลักษณะความเป็นผู้นำนะครับอันนี้เป็น4โครงการที่เราดำเนินการเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีมานะครับแล้วแต่ว่าพอเจอโควิดเข้าไปเนี่ยนะครับทุกอย่างมันก็จะมีการปรับไปนะครับเราก็เลยมาทำการสอบถามนะครับความเห็นของนักศึกษานะฮะซึ่งเราก็ได้ออกแบบสอบถามนะครับโดย แบบสอบถามเนี่ยมี2ส่วนนะครับส่วนที่1เนี่ยก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับมี5ข้อก็จะถามที่รหัสนักศึกษานะครับตั้งแต่ปี1ถึงปี4หน่วยกิตเรียนสะสมนะครับได้เท่าไหร่เกรดเฉลี่ยรวมเป็นเท่าไหร่นะครับ นะครับดูเกรดแล้วก็คุณวุฒินะครับข้อที่ต่อมาเป็นข้อคุณวุฒิของการศึกษาก่อนที่จะเข้ามาเรียนศรีปทุมแล้วก็แผนการเรียนของนักศึกษานะครับซึ่งของคณะวิศวะจะมีแผนปกติ นะครับก็คือเรียนจันทร์ถึงศุกร์กับแผนการเรียนนอกเวลาราชการนะครับอันนี้ก็เป็นการสอบถามข้อมูลส่วนบุคคลนะครับจากนั้นส่วนที่2นะครับก็จะเป็นแบบสอบถามนะครับความเห็นของนักศึกษาต่อการทำกิจกรรมซึ่งออกแบบสอบถามไปทั้งหมด6ข้อนะครับก็คือข้อที่1ก็คือนักศึกษาต้องการให้คณะวิศวกรรมศาสตร์จัดกิจกรรมประเภทใดมากที่สุดนะครับก็มีตั้งแต่ hard skill นะครับ soft skill นะครับ เกี่ยวกับทักษะทางด้านภาษานะครับคำว่า hard skill เนี่ยจะเป็นทักษะทางวิชาชีพโดยตรงนะครับ soft skill ก็พวกการนำเสนอการทำสื่อการอบรมเรื่อง design thinking อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทักษะทางด้านภาษานะครับหรือเป็นกิจกรรมด้านการเรียนการสอนนะครับเช่นการติวนะครับคณิตศาสตร์พื้นฐานหรือว่าติวรายวิชาต่างๆที่เกี่ยวกับการเรียนตรงๆนะครับกิจกรรมสันทนาการนะครับก็พวก ทั่วๆไปการประชันเชียร์การจัดมินิคอนเสิร์ตการแข่งกีฬาศิลปวัฒนธรรมและก็จิตอาสานะครับอันนี้ก็จะเป็นหรือจะอื่นๆนะนี่ก็เป็นประเภทของกิจกรรมที่จะให้นักศึกษา ได้ให้ข้อมูลนะครับส่วนข้อที่2เนี่ยเราก็ใช้คำถามว่า ในกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยถ้าจะจัดออนไลน์คิดว่ากิจกรรมใดจะสามารถตอบได้นะครับสามารถทำได้แบบออนไลน์นะครับซึ่งนักศึกษาจะตอบได้มากกว่า1ข้อนะครับก็ตามที่เห็นนะครับ ส่วนข้อที่3นะครับเราก็จะ พูดถึงเรื่องเขาเรียกว่าการประชุมเชียร์นะครับซึ่งคณะวิศวะก็จะมีเรื่องของระบบลักษณะนี้ ในทุกสถาบันนะครับเราก็เลยจะลองสอบถามความเห็นของนักศึกษาว่าเห็นด้วยไหมนะครับที่จะเข้าร่วมนะครับเห็นด้วยและเข้าร่วมไหมหรือไม่เห็นด้วยแต่เข้าร่วมหรือไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เข้าร่วมเนี่ยนะครับหรือเป็นอื่นๆก็จะได้รู้ความคิดเห็นนะครับแล้วก็สิ่งที่นักศึกษาข้อที่4เนี่ยสิ่งที่นักศึกษาอยากจะให้ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์สนับสนุนนะครับในเรื่องการทำกิจกรรมมีอะไรบ้างนะฮะเช่นสถานที่เวลางบประมาณหรือบุคลากรนะครับนี่ให้เลือกเพียงข้อเดียวนะครับ ต่อมาก็เป็นปลายเปิดนะครับก็คือให้นักศึกษาเนี่ย ได้ลอง เพราะว่าข้อที่1เนี่ยเราให้เลือกกิจกรรมได้หลายข้อใช่ไหมครับส่วนข้อที่5เนี่ยเราลองให้นักศึกษาเลือก อันเดียวนะครับสิ่งที่อยากให้ คณะทำมากที่สุด1กิจกรรมนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นภาพรวมๆว่านักศึกษายังเห็นว่าการจัดกิจกรรมนั้นยังมีความจำเป็นหรือไม่นะครับ ก็จากผลการ แจกแบบสอบถามนะครับเราพบอย่างนี้ครับ เราทำการแจกแบบสอบถามเนี่ยไปในกลุ่ม LINE Official นะครับของนักศึกษารหัส 63 ถึง 66 ก็คือเรียกว่าปี 1 ถึงปี 4 นะครับเพราะผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้ทุกคณะก็จะมีกลุ่ม LINE ให้อยู่แล้วนะครับซึ่งจะมีจำนวนเนี่ยประชากรถึง 1,992 คน นะครับถ้าตาม ตามสมการนี้นะครับของยามาเนะเนี่ยนะครับก็ต้องใช้แบบสอบถามเนี่ย333 ชุดนะครับแต่ว่าเนื่องจากเราอยากจะดูเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับเราก็เลยแชร์นะครับแบบสอบถามไปตามกลุ่ม LINE Official แต่เราไม่ได้มีการบังคับว่าให้นักศึกษามาตอบหรือไม่ได้มีเขาเรียกว่า แรงจูงใจนะครับเช่นตอบแล้วจะให้คะแนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ได้มีแรงจูงใจอย่างนั้นเราอยากจะดูว่าถ้าเราจะถามเรื่องกิจกรรมไปตรงๆเนี่ยนักศึกษาจะมี feedback มาสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งผลที่ได้มาเนี่ยก็พบว่าภาพรวมเนี่ยนะครับมีนักศึกษามาตอบแบบสอบถามแค่104 คนนะครับทั้งที่ตอบได้ง่ายๆผ่านระบบ Google Form นะครับในกลุ่ม LINE นะครับซึ่งทุกคนเนี่ยก็จะเห็นเกือบ 2,000 คนแต่ว่าตอบแค่104 คนนะครับคิดเป็นเพียงร้อยละ 5.22 เท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่า เรียกว่าความสนใจนะครับอาจจะพออนุมานได้ว่าความสนใจของนักศึกษาต่อการทำกิจกรรมเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะน้อยนะครับคือค่อนข้างน้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลสะท้อนที่เราได้รับมานะครับเพียงตอบมาแค่ร้อยละ 5.22 เท่านั้นนะครับ ทีนี้ มาดูในคนที่ตอบมานะครับ ส่วนใหญ่คนที่ตอบมาเนี่ยถ้าดูในแง่ของหน่วยกิตสะสมเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ไม่เกิน 40 หน่วยกิตหรือเรียกว่าเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 เป็นหลักครับอยู่ถึงประมาณ 47% นะครับแล้วก็ในเรื่องของเกรดเฉลี่ยเนี่ยพอเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 เป็นหลักเกรดยังไม่ออกนะครับงั้นก็ประมาณ 38% เนี่ยก็เลยเป็นนักศึกษาใหม่ยังไม่มีเกรดนะครับแต่ว่าถ้าพิจารณาในส่วนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยก็จะเห็นว่านักศึกษาที่มาตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เกรดเฉลี่ยก็จะเกิน 2 กันทั้งหมดนะครับก็ไม่ได้มีเกรดเฉลี่ยที่น้อยกว่า2นะครับมีเพียง 1.9% เท่านั้นนะครับที่เกรดน้อยกว่า2แล้วก็มาตอบแบบสอบถามนะครับเรื่องของแผนการเรียนนะครับนักศึกษาเป็นแผนการเรียนปกติเนี่ยมาตอบถึง 65% เป็นของนอกเวลาราชการเนี่ยก็ 35% นะครับก็สอดคล้องกับพฤติกรรมใช่ไหมครับว่าถ้าในเวลากับนอกเวลาเนี่ยส่วนใหญ่ในเวลาก็จะให้ความสำคัญนะครับแต่ว่าสิ่งที่สังเกตเห็นเนี่ยเรื่องวุฒิการศึกษาก่อนเข้ามหาลัยนะครับของนักศึกษาที่มาตอบแบบสอบถามเนี่ยเราพบว่าเป็นสายวิชาชีพนะครับปวช ปวสเนี่ยเข้ามาตอบนะครับ 47% และ 11% นะครับรวมแล้วเนี่ย 58% นะครับเกือบเรียกว่าเกือบ 60% เนี่ยจะเป็นทางสายวิชาชีพโดยนักศึกษาที่เป็นสายสามัญม.6 มาเนี่ยเข้ามาตอบแบบสอบถามเนี่ยแค่ประมาณ 36% เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าดูจากข้อมูลส่วนบุคคลเนี้ยมันก็จะพออนุมานได้ว่า เด็กที่เป็นสายวิชาชีพนะครับจะให้ความสำคัญกับเรื่องกิจกรรมมากกว่าเด็กสายสามัญอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้พอเรา รู้ข้อมูลแล้วนะครับเราก็มาที่ ผลการวิเคราะห์แบบสอบถามนะครับซึ่งเราจะมีทั้งหมด 6 ข้อนะครับก็เริ่มจาก ข้อแรกนะครับถ้าถามว่าประเภทกิจกรรมที่นักศึกษาต้องการให้คณะจัดมากที่สุดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย 7-8 กิจกรรมเนี่ยเราพบว่าถ้ามองในภาพรวมเนี่ยนักศึกษาต้องการให้มีการจัดทุกกิจกรรมเลยครับแบบเฉลี่ยกันไปนะครับเพราะว่าไม่ได้มีกิจกรรมไหนที่โดดเด่นขึ้นมามีสัดส่วนที่มากกว่าขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับแต่ว่า สิ่งที่นักศึกษาอยากให้จัดมากที่สุดก็เป็นการเพิ่มทักษะทาง hard skill นะครับทักษะทางวิชาชีพโดยตรงนะครับเช่นพวก BIM อย่างเงี้ยทำโปรแกรมที่เกี่ยวกับทางวิศวกรรมอย่างเงี้ยนะครับนักศึกษาอยากให้จัดมากที่สุดนะครับแล้วก็รองลงมาเนี่ยเป็นเรื่องของจิตอาสานะครับซึ่งจริงๆก็เป็นกิจกรรมที่นักศึกษาก็ชอบอยู่นะครับแล้วก็ สุดท้ายเป็นลำดับที่3เนี่ยก็เป็นเรื่องของภาษาต่างประเทศนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของประเภทกิจกรรม นะฮะ ต่อมานะครับจากประเภทกิจกรรมเดิมเนี่ยเราก็สอบถามว่าถ้าจะต้องจัดออนไลน์เนี่ยนักศึกษาคิดว่ากิจกรรมไหนสามารถทำออนไลน์ได้อันนี้เห็นชัดเลยครับว่า ถ้าเป็นกิจกรรมด้านการเรียนการสอนเนี่ยนะครับนักศึกษามองว่าออนไลน์ได้นะครับและเป็นกลุ่มพวก เสริมทักษะต่างๆเนี่ยก็พอจะออนไลน์ได้แต่การเรียนการสอนเนี่ยจะออกมาเป็นเบอร์หนึ่งในขณะที่กิจกรรมที่เป็นสันทนาการศิลปวัฒนธรรมแล้วก็จิตอาสาลักษณะนี้นะครับ ก็ไม่เหมาะสมที่จะเป็นออนไลน์นะครับก็จะตรงตามลักษณะจริงๆนะครับก็ต้องยอมรับว่าในช่วงที่มีโควิดนะฮะเราก็มีสันทนาการออนไลน์บ้างนะครับมีศิลปวัฒนธรรมแบบออนไลน์บ้างนะครับก็ต้องบอกว่านักศึกษาก็ไม่ได้ ชอบนะครับให้จัดในรูปแบบออนไลน์นะครับในกิจกรรมกลุ่มที่อยู่ทางฝั่งขวาตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็ ถามความคิดเห็นนะครับที่เกี่ยวกับการประชุมเชียร์นะครับนี่การประชุมเชียร์ของนักศึกษาเนี่ย เราพบว่านะครับพอ <coughs> คนที่มาตอบแบบสอบถามแล้วเนี่ยประมาณ <coughs> 104 คนเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นปวสซะเยอะนะครับพบว่าในกลุ่มที่มาตอบแบบสอบถามเนี่ยเห็นว่าจะต้องมีการประชุมเชียร์เนี่ยมากถึง71%นะครับก็คือ 51% เนี่ยทั้งเห็นด้วยและเข้าร่วมอีก 20% เนี่ยอาจจะไม่เห็นด้วยแต่คิดว่าควรจะเข้าร่วมเพราะว่าจะทำให้รู้จักกัน แต่เห็นว่า มันก็จะมีการสะท้อน <coughs> ได้ระดับหนึ่งว่า เด็กนะครับที่เห็นความสำคัญกับเรื่องกิจกรรม ก็ยังเห็นความสำคัญในเรื่องของการประชุมเชียร์อยู่ถึง71%นะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ ก็ถือว่ามีนัยสำคัญนะครับเพียงแต่ว่าการประชุมเชียร์เนี่ยถ้ารูปแบบมันไม่ดีนะครับมันเป็นเรื่องของการ ไปส่อถึงการละเมิดสิทธิ์เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะ ยิ่งในสมัยนี้นะครับก็ยิ่งจะดำเนินการได้ลำบากขึ้นนะครับแต่เอาเป็นว่านักศึกษาเห็นว่ามันยังมีความสำคัญนะครับแล้วก็อยากให้จัดนะครับ ต่อมานะครับก็ในเรื่องของการสนับสนุนนะครับ แล้วก็พบว่าโดยภาพรวมเนี่ยนักศึกษาต้องการการสนับสนุนจากคณะเนี่ยทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านสถานที่ด้านเวลาด้านงบประมาณหรือด้านบุคลากรที่จะมาให้บริการนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของเวลาเนี่ยนักศึกษาจะให้น้ำหนักมากที่สุดนะครับถึงร้อยละ 37นะครับก็อาจจะด้วยการเรียนที่มีความต่อเนื่องนะครับ จากที่เราเห็นนักศึกษาเรียนต่อเนื่องแล้วมีการเรียนออนไลน์มีการส่งการบ้านออนไลน์นะครับมีกรอบเวลาในการส่งงานที่ชัดเจนก็เลยทำให้อาจจะทำให้นักศึกษาเนี่ย หาเวลาในการจัดทำกิจกรรมเนี่ยได้ยากรวมถึงพอถึงเวลากลางคืนนะครับประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มไม่เกินเนี่ยก็ต้องมีการ ปิดมหาวิทยาลัยนะครับเพื่อความปลอดภัยก็ไม่ได้ให้นักศึกษาเนี่ย สามารถ นั่งอยู่ในมหาวิทยาลัยได้นานๆนะครับก็เลยมองว่าเป็นเรื่องเวลานะครับก็จะเป็นสัดส่วนมากที่สุดที่อยากจะให้สนับสนุนนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ก็ยังเห็นว่านักศึกษาก็ยังเห็นว่า กิจกรรมก็ยังมีความจำเป็นนะครับในผู้ที่เข้ามาตอบถึงร้อยละ 83.2 นะครับอันนี้ก็จะเป็นผลที่เราได้นะครับ ทีนี้ เราก็ได้มีการวิเคราะห์โดยแยกกลุ่มนะครับของนักศึกษาเพื่อให้เห็นรายละเอียดและความต้องการนะครับในเรื่องของกิจกรรมแต่ละกลุ่มนะครับก็ขอเริ่มที่กลุ่มแรกนะครับถ้าเรามองไปที่เด็กปีหนึ่งแผนการเรียนปกติก็คือกลุ่มที่จบม.6 แล้วก็เรียนวันจันทร์ถึงศุกร์ธรรมดาเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่านักศึกษาเนี่ยต้องการให้จัดกิจกรรมสันทนาการเนี่ยมากที่สุดนะครับเพื่อให้เกิดความรู้จักระหว่างเพื่อนรุ่นพี่นะครับ เพื่อนกับรุ่นพี่นะครับโดยการกิจกรรมเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของจัด ผูกข้อไม้ข้อมือกับรุ่นพี่นะครับจัดคอนเสิร์ตนะครับหรืออาจจะให้มีการมอบสัญลักษณ์อะไรก็ตามเนี่ยเช่นเกียร์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะครับอันนี้ก็ถือว่าต้องการมากสุดอย่างเห็นได้ชัดสำหรับปีหนึ่งแล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยมองว่าได้งบประมาณเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งหลักที่ต้องสนับสนุนนะครับว่าจะมีกิจกรรมเยอะมีคอนเสิร์ตมีอะไรก็เลยมองเรื่องงบประมาณนะครับ แต่ถ้าเป็นเด็กปีหนึ่งเหมือนกันนะครับรหัส66แต่ว่าเป็นแผนการเรียนนอกเวลาราชการเนี่ย ก็คือคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานแล้วก็มาเรียนนะครับทีนี้เขาจะมองต่างนะครับถ้าเป็นปีหนึ่งแต่ว่าเป็นนอกเวลาเนี่ยต้องการกิจกรรมที่หลากหลายนะครับไม่ได้ต้องการด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็ทั้งการติวคณิตศาสตร์พื้นฐานอย่างเงี้ยนะครับอบรมเรื่องภาษาหรือแม้กระทั่งการรับน้องนะครับแบบกลุ่มนอกเวลาราชการเนี่ยเขาก็ยังอยากทำนะครับถึงแม้เขาจะทำงานแล้วกลับมาเรียนนะครับแล้วก็กิจกรรมจิตอาสานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนขึ้นมานะครับส่วนประเด็นที่ กลุ่มนี้นะครับอยากให้คณะสนับสนุนมากที่สุดก็เป็นเรื่องเวลาเพราะว่าเขาจะมาเรียนในช่วงนอกเวลานะครับนอกเวลาราชการดังนั้นเวลาที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นข้อจำกัด นะครับ ส่วนนักศึกษาที่เป็นปี 2 ถึงปี 4 นะครับ ที่เป็นแผนการเรียนปกตินะครับ ปกติก็ยังพบว่ากิจกรรมสันทนาการเนี่ยก็ยังเป็นกิจกรรมที่นักศึกษาต้องการมากที่สุดเช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่า รูปแบบของสันทนาการของนักศึกษาปี 2 ถึง 4 จะต่างจากของนักศึกษาปี 1 นะครับ เพราะว่านักศึกษาปี 2 ถึงปี 4 เนี่ยจะต้องการรู้จัก ภาพรวมนะครับของรุ่นพี่และเพื่อนนะครับที่มากกว่าในระดับคณะนะครับ ก็คือไปรู้จักกับคณะอื่นๆมากขึ้น หรืออาจจะไปรู้จักกับเพื่อนต่างสถาบันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ แผนการเรียนปกตินะครับ ปี 2 ถึงปี 4 ต้องการ แล้วก็เรื่องที่อยากให้คณะสนับสนุนมากที่สุดก็จะเป็นเรื่องของเวลานะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าพอเรียนไปที่ปี 2 ปี 3 ปี 4 เนี่ยการเรียนก็จะเข้มข้นขึ้นนะครับ ก็เวลาก็น้อยลงก็อยากจะให้สนับสนุนในด้านเวลานะครับ แล้วก็ กลุ่มปี 2 ถึงปี 4 นะครับ ที่เป็นแผนการเรียนนอกเวลาราชการเนี่ยนะครับ ก็อันนี้ก็ชัดเจนว่าอันนี้โดดเด่นชัดเจนว่าอยากให้เพิ่มกิจกรรมที่เป็น hard skill นะครับ เพิ่มศักยภาพด้านวิชาชีพ และวิชาการเชิงลึกเลยนะครับ เช่น จัดการอบรมการใช้ BIM นะครับ การ coding เทคนิคการก่อสร้างโปรแกรมสำเร็จรูปลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่นักศึกษาแผนนอกเวลาราชการ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ถูกคนทำงานแล้ว แต่เรียนเป็นปี 2 ถึงปี 4 อยากต้องการนะครับ และพอต้องการกิจกรรมในลักษณะนี้ก็เลยต้องการทั้งเรื่องงบประมาณ แล้วก็สถานที่นะครับที่จะมาจัดนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น ผลการศึกษานะครับของการวิจัยนี้นะครับ ก็ ข้อมูลเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับที่จะให้ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ยได้ปรับ จูนนะครับ รูปแบบของกิจกรรมเนี่ยให้สอดคล้องกับ <coughs> ความเป็นสมัยใหม่ต่อไปนะครับ ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอครับ ขอบคุณมากครับ